สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC สุผู้สุคน
เอา
สบาย
สบายด
ป่าดู
ี สบายดีพี่น้อง
<laughs> วันนี้มาเปิดคลิปพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องจากที่แม่นางคิงห่างหาย ในการเฮ็ดคลิปไปโดนแหงประมาณ10ปลายวัน <laughs> 10กว่าวันพี่น้องเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปจังได๋ก็ อย่าสิพาลืมกันเด้อพี่น้องเนาะให้กำลังใจแม่นางคิงคือเก่าแน่เด้อ ก็บ่ค่อยมีเวลาไปไสคือบ้านน่ะพี่น้องเนาะ แม่ลูกอ่อนก็สิถ่ายแต่กับลูกก็คือจะ <laughs> ดูหายโพดนะบ่มีคนเบิ่งพี่น้อง <laughs> คันได้ออกไปหันไปหนีเนี่ยกับพอได้ถ่ายมื้อนี้ก็
เอาเลยเป็นยังไงเป็นไง
เป็นมื้อพิเศษแน่เป็นมื้ออิหยังอีดาบอกป้าลูก
เป็นมือมันเกิด
เอ้ยวันเกิดไผ
วันเกิดคอย
วันหยังวันเกิดจะเบาลูก
วัน เขา
ระวังไม่บ่เฮ็ดกดนะ วันเสาร์วันที่2ธันวา วันที่2ธันวาก็เป็นมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดน้องน้ำคิงเนาะพี่น้อง2 ธันวาอีหยังอยากได้
มันอยาก มันอยากจับ
โอ้ยอยากได้กล่องนะแม่ อีหยังลูกฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อยากได้กล่องนะแม่เอาให้น้องดูลูก
เอาไหม
ให้น้องเด่นก่อนเบิ่ง งอแงแอแอแต่สาวผู้ขาดพี่น้องเอ้ย
ยานเยอะมาแล้ว
เห็นแม่ทายอันไหน
ยานเพิ่นอันนั้นเยอะมาลั่งเยอะมาแล้วเอาน่ะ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 
เอมี่มีขี้ไก่ปู
น่ะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
น่ะน่ะ
วันที่2ธันวาเป็นวันเกิดลูกสาวครบ5ปีเนาะพี่น้องแม่นบ่ เอ๊ดีใจอยู่บ่ ฮะ อยากจัดน้องน้ำคิง
2018วะ
แม่น ปีนี้ก็2024เนาะแม่นบ่พ่อ
24นั่นนี่ ท่านฮอด
23บ่
23สิสุดท้ายเลยเด้นี่
โดเอาให้มันพ่อเอาให้มันบ่วงมันค่ะ
เดือน
มันสิศูนย์หันเด้หันเด้หันเด้มันพ่อนะพ่อใหญ่หันเด้ค่ะ
อ่ะ
บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยงอแงแม่ก็บ่ค่อยได้เอาเพิ่นนอนนะมื้อนี้มาแต่เฮ็ดเวียกเตรียมของ วันเกิดให้เพิ่นแหละพี่น้องเนาะที่แรกก็ว่าสิบ่จัดนะให้น้องน้ำคิงก็ได้เนาะแต่ก็อีตนนะเพิ่นอยากจัดพี่น้อง ก็สิบ่จัดหากบ่แม่นหยังดอกแม่น้ำคิงบ่ค่อยมีเวลานะพี่น้องเนาะแบบว่า เฮาผู้เดียวอะนะเรียนไปเรียนมาจักสิเอาดอกจักสิเอาลูกจักสิเตรียมของเตรียมสิ่งเนาะ ก็ได้อีตนลูกแน่ก็ได้คอยเฮ็ดไปบ้างก็เฮ็ดเนาะ แต่ตอนนี้แม่นางคิงกำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องนะเดี๋ยวไปเบิ่งในครัวว่าแม่นางคิงสิเฮ็ดหยัง กินก็บ่ได้เว้าคนได้ดอกพี่น้องเนาะเว้า หาหกครอบครัวนี่แหละใกล้ๆหมู่เพิ่นเด็กๆน้อยๆแต่ก็ ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นมากินข้าวร่วมนำเด็กๆน้อยๆพอได้ผูกแขนเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง เอาน้องเด้อเข้าใจบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าแม่นางคิงสิได้หยังกินเนาะ อำนับแดงแม่นางคิงบาสีเฮ็ดอันนี้พี่น้องเนาะหนึ่งลูกชิ้นให้เด็กหน่อยเขานะพี่น้องเนาะพอได้กินเด่น หนึ่งลูกชิ้นอาหารหลักๆเพิ่นกับไอดอนเพิ่นเอาเป็นแบะเนาะพี่น้อง แม่นางคิงยังบ่ทันได้คั่วอยู่เพิ่นหาก็เอามายังอยู่ในถุงแน่นี่อยู่เดี๋ยวบ่แล้วจักสิเฮ็ด บ่แล้วจักสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าเป็นเมนูอิหยังนะเพิ่นสิเฮ็ดน่าจะอบกับปิ้งนั่นน่ะมั้งแบะเนาะ ตอนนี้แม่นางคิงสินึ่งลูกชิ้นก่อนให้เด็กน้อยเขากินเด่นเนาะ นี่ ใบขี้หูดใส่ พอได้มีแนวกินเด่นแล้วก็จะมีข้าวผัดนะ <laughs> นี่หนึ่งจักสิโดดเด่น ก็จักไผสิมาอ่านดวงมาหลายก็เว้าคนบ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง นี่ จะซองหวดเอาซะเนาะมันก็หลายเติบ อาจจะเฮ็ดข้าวผัดนำพอได้ให้เด็กน้อยเขากินเนาะ มีแต่อาหารผู้ใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นงานเด็กน้อยเนาะ <laughs> หนึ่งจักหน่อยเนาะ หนึ่งโดนมันสิแตกอันนี้มันสิบ่งะ พาปิดไปนี่ พี่น้อง ลูกชิ้นแม่น้ำคิง <laughs> หนึ่งโดนโพดว่าตัวนี้หันพอดีนี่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  แบบว่าหนึ่งแล้วก็ไปเอาลูกสาวนะพี่น้องดื้อเบิ่งไม่ได้ มาจากกบาลผู้สูเบิ่งเชิงโอ้ยบ่งามเลยของข่อย ยามะเด็กหน่อยเขากินบ่เป็นหยังดอก <laughs> แสบของเก่าเนาะ เรียบร้อยได้ลูกศิษย์เฮาพักไปเนาะ เตรียมน้ำจิ้ม
ผู้ใดอันไหนเฮ้ย
นี่พี่น้องติดเดืองบ่จากถ่ายไก่โพดอันนี้คือจีนเบะเนาะพี่น้องไอดอนเพิ่นเอามา นำเขา
อันนี้สิปิ้งเอาบ่
เพิ่นสิเฮ็ดอบ
อันสิปิ้งที่ใดอันสิปิ้ง
เออ
ปิ้งให้เจอเลย
ปิ้งน้ำอบน้ำ
ปิ้งให้เจอเลย
แล้วก็แม่นางคิงสิเฮ็ดข้าวผัดพี่น้อง
อิ่มเจียวกันแหละปิ้งเจียว
เดี๋ยวสิเฮ็ดเอาขอพาดห่าง
เออเริ่มมาเฮ็ดเด้อข่อยสิเตรียมเครื่องไว้ให้เด้อจะสิเอาอิหยังจะเบามาโดด จะสิเฮ็ดอิหยัง
ไปส่งให้แม่ใหญ่นำก่อน
คน ก็ยังบ่ทันมาหรอกพี่น้องเพราะว่า กะ กำลังเริ่มค่ำก็สิเริ่มทยอยมาละเฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดดอกมีแต่แค่นี้ เดี๋ยวไปกล่อมลูกสาวนอนก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ไว้เราเฮ็ดครัวทาเนาะ อีพ่อนี่มีหน้าที่ เอาร้านอย่างเดียวพี่น้อง
พยายามต้องใช่
<laughs> เอาเจ้าก็นอนลงหั่นน่ะก็กลัวมัน
มันสิรับเนาะ
อืม ไกลแน่พี่น้องนี่พอมาเอาเนาะรับปุ๋ยเรียบร้อย มีเวลาได้เฮ็ดของกินเดี๋ยวไปเบิ่งของกินเฮาฮอดไสล่ะ ก็ บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบว่า เล็กๆน้อยๆหาหกครอบครัวแค่นี้นะพี่น้องเนาะเอื้อยน้องซื่อๆมากินมาอยากกินข้าวแลงนำกันมาซั่นซะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้จัดแบบว่าใหญ่โต
ต่อให้หน่อยกองเก็บเป็น
เอิ้นหลาย อะ เพราะว่ามันก็ นี่เด้อันนี้อบพี่น้อง แล้วก็ซีน เดี๋ยวสิปิ้ง <coughs> แล้วก็ลูกชิ้นให้เด็กน้อยเนาะแล้วก็ ข้าวผัดยังอยู่จุดยังอยู่คนละมุมละแจอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้เป็น รูปเป็นร่างยังบ่ทันได้เป็นข้อยเป็นความอยู่ <laughs> โอ้ยหน้าแม่ครัวก็มันแท้ <laughs> หน้าแม่ครัวก็มันพี่น้อง แม่ก็อาบน้ำตั้งแต่เพลพู้นแหล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่มีเวลาอาบ <laughs> ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิคนสิน้อยสิหลายบ่ แต่ก็คันบ่เฮ็ดให้ลูกสาวก็อีตนพี่น้องเอ้ยเนาะ เคยจัดให้เพิ่นคุปีนะคันบ่จัดก็บ่ได้เด้อเด็กน้อย เพิ่นก็มักเค้กน้องน้ำขิงเนาะเพิ่นมักกินมักเป่าเนาะ มักหมู่ เอิ้นหมู่หลายๆอีกแม่ถามว่า อันนั้นระหว่างเที่ยว กับอันนั้นจัดวันเกิดจะสิเอาอันใด อันนั้นจัดวันเกิดเพิ่นว่า ข้อยอยากได้หมู่หลายข้อยอยากเป่าเค้กเพิ่นว่า แม่ว่าสิพาไปเที่ยวแฟนซิปมอลล์นะพาเล่นสไลเดอร์นี่นะพี่น้องเนาะง่ายๆแบบว่า มอบความสุขให้เพิ่นในมื้อสำคัญของเพิ่นเนาะบ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นอยากจัดงาน ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น อันนี้อบพี่น้อง
แต่ว่าพุทธอะไรมึงดู
เอาปรุงอบเนาะ ได้เติบให้อ้ายเราเฮ็ด <laughs> อ้ายเรามาเฮ็ดให้เพราะแม่นางคิงเฮ็ดบ่เป็น
ขั้นเอาหน้ามันหน่อยเดียว ขั้นเอาหน้ามันขั้นใส่อันเนื้อตองนะ
พี่อามันบ่นะ
ชีโพนมัน
มันคือเป็นแนวนั้น
โอ้ ขั้นเอาหน้ามาเฮ็ดเจียวซื่อๆหรอก
พูดเดียว
พี่อาแค่นั้น
เอาซ้ำเอาทำถ้วยนึงซ้ำนี่นะตามที่เฮ็ดเจียวซ้ำถ้วยนี่ก็ได้นี่
นี่ไปขันอยู่เนาะพูนะไม่ไหวผู้กอกน้ำผู้ มันสิมิน
ขั้น
ปั่นเราเดียวแล้วก็ทิ้นเลย
อันนี้ปี
ขั้นเอาหน้ามันซ้ำถ้วยนี่แหละ
ซีดออกไปนอกผู้เดียวไม่ไหวอันนี้ถ้าสิปีกเนาะ
โอ้ใส่หน้าพอแล้วพอแล้วขั้นเอาหน้ามันซื่อ
เดี๋ยวกะอันนี้อบให้อายเราไปเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮ็ด <laughs> แม่นบ่
ๆพอแล้วพอแล้วโอ้ยเปิดดังเลยพอแล้ว ดังแล้วเขาจะซื้อโตไปนะ
เอาก็คืออุ้ย ปานนั้นบ่ว่าเฮ้ย อันนี้หนึ่งอันนี้เพิ่ม ลูกชิ้น
เมื่อมีนั่นบ่จะรถมีอยู่บ้านแล้ว
บ่มี
มัน
อิหยังก็
มีสไลเดอร์เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดสไลเดอร์อยู่บ้านโคก
สไลเดอร์อยู่ไส อ้าวแม่นบ่
เออ
โอ้
อยากกับอยากพระ
อยู่โฮงสี
ด่านสายป่าน
อยากกินอะไรน้ำ
สบายดีป่ะลูกนี่ติ
บ่ดุ สบายดีป่ะลูกสาวหน่อยติ
นี่เด้
สวัสดีป่าลูก
โอ้ขออนุญาตซูมเกือบ <laughs> คือไปตาหักใส่เล่นย่างไงจ้าบ่งเบิ่ง
ย่างเวิ้งย่างให้สาวเวิ้งเนี่ย
ย่างไงจ้าบ่งเบิ่ง
เดี๋ยว
ฮะ โอ้มันกับเขากับมันซื่อ <laughs> นี่หมออยากไล่ไปเมื่อเซ่มือนะฮะโอ้งามเฮ้ย
เออให้อยากได้
มากินเป่าเค้กเนาะคิดว่าสิบ่มาอาสันดอก
สวัสดีเด้อพี่น้อง ว่าสิบ่มาย่านอันนี้คนหลาย
บ่ได้นะหาหกครอบครัว
บัดนี้มันบ่มีไผเนาะ
เออ
บ่มีไผอยู่เด้
นี่
น้อยๆสุกก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง
บ่มีใครอยู่เพราะคนบ่
ตีบน้องอาก็บ่อยู่ ก็เลยคนบ่มีปานใดมื้อนี้
บ่มีอีกเพราะคนปะเขาไปไหนเดี๋ยวขอไปเอิ้นคนอีกก่อน
เป็นคนอีกบ่
อ่ะ บ่ไปหาเขาแต่เป็นกันยังบ่พอเขาเอิ้น 3-4 ดบแต่เขาก็บ่เห็นไผอยู่
โอ้
แล้วเขาจ้างไปแล้วเมื่อย
แม่นบ่ กระดังพัดเขาพี่น้อง เชฟผู้เก่ากับอันนั้น กับอบแบะ <laughs> นี่ลูกชิ้นเฮา ไปเด็กหน่อย ปีงเฮายังบ่ทันดับปีง อบหมออบเฮาอยู่เนาะพวกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาออกไปนอกบ่คือจังดังไฟเด้อ
เอาหมอเนี่ยไปอบ
บ่โอ้เอาหมอไปอบเลยเนาะ
เออข้าวผัดเดี๋ยวดักสิปีงตัวนี้
โอ้
อ่ะ
เออ
อันนี้ก็ ไล่บ่ ไล่จักกล่อง
นั้นเดี๋ยวพี่น้อง 8 10
เออ เอามาไว้พี่ก่อนนะนี่ดังตู่ เค้กน้องน้ำคิงพี่น้อง โอ้ยเปะเตือตอง โยดเปะโลกนี่เฮาบ่อยากอันนี้พันนะดุเข้าได้เลย ให้อู โอ้โหมา อันนี้กา เอ้ยเนาะ น้องพี่น้อง จำนี่แหละเพิ่นมา เขากินกันยังบ่ทันแดวเด้อนั่งทาก็
มันได้นั่งขาได้กูนี่
นั่งทาก็เนาะของกินกันยังบ่ทันอะไร
ห่วย มึงพอดขามาซัดเลย
ว้าไปเลยอันนี้
ขาได้กูนี่
ไปเลยอันนี้ข้าวยังอันนี้ทวีซับทาทวีซับ สบายดีป่าลูก อันนี้เจ้าอีหยังนะ
นั่งน้องไม่
ฮะ เจ้าดอกไม้ดอกไม้
อันนั้น
โอ้สบายดีแน่
โทรอยากกินเบียร์เอา
สบายดีแน่
เศร้า
ไปไว้ไอ้เท่าอ้วน ไอ้เท่าอ้วน FC เพิ่นมีไหนนี่ FC เพิ่นนี่
ยกโปะในติลูก
นี่เหรอ
ยกโปะในติ ยกโปะใส่เพิ่นในติ
อิ่มแล้วบ่
มาบูแต่แพ้เนาะ
เอาก่อนหมู่แต่เว้นพุด
ว่าข้าวผัดบ่
อิ่มแล้วบ่ อันนั้นลูกศิษย์
เออ
แต่ข้างนอกนะน้องพี่น้อง
ปัญหา เค้กมันถือจานเลยค่ะ
ถือจานไปทาโอ้ถือจานไปทาเค้กจะหน่อยเป่าเค้กนะ หน่อยเป่าเค้กเด้อ มีคนรักเฮ้ย มีคนมาขโมยลูกศิษย์เฮ้ยอ้าแต่อีตัวได้กูเอาไหมลูกเอาไหม
เมื่อสักครู่ เอาตัวไม้ลูก
บอกเข้าปากซ้ำอันมา อ่ะเบิกซาเอาให้เบิกใส่จานให้เบิก เบิกซาใส่จานให้เบิก โคตร อ่ะโอ้ยแต่อีตัวโอ้ย
หิวหิวแล้วเฮ้ย โอ้ มันบ่อยู่ดอกไปไป
เอาไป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 ซ้ำนี่แหละไป
ไปออกมาพี่
กินซ้ำนี่แหละพ่อ <laughs> ซ้ำนี่แหละพ่อก่อน ไปไปนั่งกินดีๆไปไปเดี๋ยวซาเอาให้ไป เดี๋ยวกับข้าวผัดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปหาเด็กน้องอู้ไปแต่แสบเนาะ
มึงสิแม่จังขับเราเห็นเป็นสากินฮะ
เป้าอยู่ไส
ฮะ
ให้เด็กหน่อยเป่าเค้ก
เป่าเค้กเป่าเค้กแล้วก็จังย่อไปบ่หรือว่ากินก่อนจะเป่าเป่าก็จะกินให้เขากินของเค้กของมาเนี่ย
เออไปกระสาวเค้กมาให้เพิ่นเป่า
ข้าวผัดเออเป่าเป่าเค้กเนาะ ป้าดพี่น้อง พอมารวมกันเนี่ยนี่เด็กหน่อยก็ไล่เต๋อเฮ้ย เป็นตะม่วนเนาะเดี๋ยวสิเป่าเค้กเด้อวันนี้เด้อ
เอาไปสิเป่าเค้กเลยค่ะโบบี้เบเบบี้โบ
ถ้ากินเค้กเด้อ
มันเป็นตะมวนแต่ละแรกแต่ละแรกแต่กันหนึ่งเขาเต้ง
แล้วก็เออเนาะ
เค้กกับเปาเลยวะ
เออ
เปาแต่ละเลย
กดหน่อยกับบ่เลยนอนนะพี่น้องเอ้ย
เออสัตว์เก๋
เดี๋ยวสิเป่าเค้กพี่น้องเอื้อยเรากำลัง จัดเค้กมา เค้กไอดอนเพิ่นซื้อมา หายผากอู้งามแฮง หมด
โอ้หมดหา
อีหยังเฮ้ยมันเข้าแล้วเนี่ย
ถ้าเขาได้เลยของหวาน
บ่ได้เอาเข้าไปตู้เนาะโอ้แต่อีตุนเอาโอ้เบิ่งหาเอื้อยใช่มาเป็นตาอีตุนแท้ แกะมันออกแกะเคาะมันออก
แกจังไงวะแกเค้กบ่เป็น
ได้สองอัน ฮะ เอาตัวนี้ ตัวนี้บ่เอาบ่ อยู่ตัวหนายังบ่แนมใส่เนาะตัวนี้เนาะ
คุณมาสีเขียว
สงสัยนี่มากน้ำแนวเด่นนะโอ้เค้กน้องน้ำคิงพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยได้แห้งม่วนแห้งแล้วสมใจ แบบว่าเพิ่นมาคนได้เพิ่นว่า
ว้า
บอกแม่หันแม่น แม่บอกว่าระวังสิไปเที่ยวเด่นสไลเดอร์ กับจัดงานวันเกิดเอิ้นคนได้ลูกเสียวันใดคิดโดนเติบขอบ่ไปเที่ยวกว่าสิจะนั้นจัดงานวันเกิดเอาคนได้หลายเพิ่นน่ะ
เอาแต่คนหลายๆ
คือสิมีความสุขแห้งลูกสาวมื้อนี้คนหลายคัก
เป็นความสุขของเด็กหน่อยเนาะพี่น้อง
แม่น
นั่นนะนี่
ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย
ตามภาษาหั่นแหละ
ได้บ่
ได้อยู่ปะ
ไปมาที่กล่องเจ้า
จกเอาเบิด
มาสิเปิดเป็นบ่ล่ะบ่ได้ดอกบ่
นะเปิดออกมากดกล่องอย่างเดียว
บ่แม่น TikTok
แม่น กล่องอันนี้
<laughs> แป๊บนึง อยู่ไส ฮะ
ฮันนี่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 ปุ่มข้างๆนี่ข้างหูเออ
โอ้ สีแดง
กดวิดีโอ เปิดแฟลชนำเนี่ย
ตัวใด ได้แล้วบ่เนี่ย
เปิดเป็นอยู่บ่
ตัวใดดับแปด
กดตัวเปิด
บ่แม่นมันเป็นฟิลตรงฟิลเตอร์ไปบ่ดิเฮ้ยเอาไว้เอาดูเอาตัวไหนมันอยู่ตัวใดนี่
พี่ตัวเอหันเอเอเด้อเอนี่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 
นี่
เออ
มีอันมีเทียม
แล้วก็ทางเด้อ เอออันนี้
โอ้อ่ะไปอ่ะ
ได้แล้วบ่
1 2 3
เด้พี่น้องสิเป่าเค้กให้
ไป
หลานสาวน้ำทิ้ง
ไป
เอออันนั้นแนวตักบ่มีแนวตักแนวปาด
บ๊ายบายบ๊ายบายเตรียมจานหน่อยให้แน่ใส่เค้กอันนั้นเนี่ยมาปุด
อ้าคุณยูนะ
นี่ คือมาเปิดเพลงเองเลย มันติดลิขสิทธิ์บ่
โอ้โหนะ ติดเลยเออทุยูทุยูกันทุยูทุยู
ติดบ่ ใส่แหละเจ้าของเกิดพูนเอาไปพูไปบ้างพูก็ได้ อ่ะ
เขาเกิดยังมากลาง
เอา เพลงในตี้เฮ้ยเอาบ้างไว้ก่อน
ไม่ชอบ
ไม่บ่ เออ
ไม่ยาก
เอาห้องเพลงห้องเพลงพากันห้องเพลงแน่
เอาของเพลง
อีดาห้องเพลงมาไว้
ที่
Happy birthday to you. Happy birthday เฮ้ย มาเป่าเค้ก เออค่ะ หมดเลย เอาหมด เอาหมดหน่อยหนึ่งหมดหน่อยหนึ่ง เอาห้องไม่ห้องสียาวๆเนี่ย
ต้องให้ในติ่ง
เอาไหม
เอา
เอาเป่านะเป่า
ตัดข่อยเป่าแน่ตัดข่อยเป่าแน่คนอยู่ใส่ยกให้บักตันนะเป่าแน่โอ้ย
ต่อไหมต่อไหมต่อไหม เปิดไหม เปิดไหมเปิดไหมให้มันครบกูคนเป้าให้มันได้ครบกูคน
ก็บ่ได้เอาแล้วเฮ้ย
ต่อไหม
ฮะโอ้ยลูกสาวเอา
แล้วแต่ว่าเขาบอกนี่เขารับบ่
มาพี่ไอ้มาชมคอยจะมาอ่านหมอ ชมพระจันทร์นะเด้อ
ลูกสาวล่ะ
ไปใส่ละ
อย่าได้ลูกไป
ว้าว
ไปอยู่ลูกฟ้ามึงอยู่ลูกฟ้ามึงโอ้พอดีหายหาย
แม่มันใหม่
เอาผักนะปุ๊บ
เอาไปไหนได้โทรศัพท์ไปส่งพ่อมาได้
ให้พ่อใหญ่หัวก่อนเด้อ
ได้ปาน ละ
เอาจานเอาคันมาคันใส่
ตัดออก
มันเทียนมันเหี่ยวแต่เด็กมันยาวลายสุดมันหัน
ตัดออกนะ ปากสุดมันออกแน่
เป่าพร้อมกันเด้อล่ะเด้อ
เป่า
พากันเป่าเป่าพร้อมกันเด้อ
ไปสิเป่าเด้อ
ตั้งจ้อนข่าวสิเป่า
มาผู้ใส่กัน ผู้นี้เด้ผู้นี้เป่าเป็นหรอ
ใหญ่
กดกระบุย
มีแต่พวกปากได้กูนั่นเฮ็ดยังเก็บปากแต่ละว่าคือยัง
ระวัง
ผู้ด้านหันบ่ให้เบาผู้นี้นี่เตมี่คนเตมี่ผู้ไหนเนาะ
มาเด้อมาไว้
ทุกคนเด้อ
เอามาตันตัน
ตัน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 เด้อ
ไอ้นกเป่า
คนรอคนรอ
คนรอแห้งมากนะพู
เอามาอย่า
Happy birthday
ตะวันตะวัน
you เป่าเป่าเป่า
ตะวัน
บ่ท่านจ้ะผู้นั้นอยู่ไกลเอาปาดให้เด็กหน่อยวันนี้เนาะ
กูเป่าเลย ดึงกันแล้วหรอมันหยาดลายเนาะ
ปาดแบบนี้
เด็ก
ไม่ใช่ว่าเนี่ยอยู่วะ
ท่านอยู่บ่ได้
ปาน
มีดไม่ต้อง
ครับ
จะขึ้นมาสาวสะดุ
นั่ง เจ้ย เพิ่นว่าบ่ทันหมู่
ปาดเสา
เอามีดมาปาด เพิ่นว่าบ่ทันหมู่เด้เพิ่น
เขา เขา
เด้เขาเจ้า
ก่อนแล้วจับไปก่อน
อะไร
นี่หรอ
มา
เอาปาดลูกปาด
ใช่
ญาติกิน
เอาไหม
ปาดลูกปาดให้เด็กหน่อย
เรากินได้จ่าบ่กินได้ลูก
ไปก่อนร้อนเลย
ผู้นี่นี่อีหยังอันนี้เจมี่ผู้นี้
อ่ะปาดให้เด็กหน่อย
จับกินจับกิน
ปาดให้เด็กหน่อย
ไอ้สัก กิ้งกระถาเอาเค้ก
ให้มันครบคนให้มันครบ
โอ้เดมือใส่ลูกวัน
มีด
คน
เดมือใส่
ใหญ่แท้
โอ้
บัตรของเพิ่นหันบ่นั่นไหน บัตรเกิดเพิ่นเอาไว้เสื่องมือ
ถ้วย
พี่ตัว
ให้มันครบคนให้มัน
เอามากินก่อนเลยโอ้
อีหยังอ่ะนะฮัน
เป็นหยังน่ะ
ฮะ อีหยังผู้เสือแดงนี่
โอเดมือใส่ได้ให้ผูกแขน้
โอ ยผู้เสือแดงเฮ้ย
เรียกโอ้สัตว์คือ
มีดปาด
ผูกอนนาผูก
เฮ้ย
โอ้มีดปาดเค้กพี่น้อง
ไอ้คิงก่อนกับ
เฮ้ย
เอา
ว่า
เฮ้ย
ออกในที่อันนั้นโบมันหันเลย
ควรเจ้า
ดึงโบมันออกก่อน
มีไหมพี่
ผูกให้ทันตันก่อนให้ทันตันอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าสอเด้อทันตันเด้อเป็นคนหูของพ่อของแม่
โอ้ย
เออ คิงก่อนนะ
โอ้
อีดา
มาคิงมา
ลาเอ้ย
มา
ไอพ่อใหญ่ผูกให้ก่อน
เบมือ
ถูกงามๆถูกงามๆถูกงาม
มา
เอาแขนมาให้แม่
เออคิงเด้อ <coughs> มันเกิดเอ้ยให้ดีมีแห้งเด้อ
ๆ
เจ็บใหญ่ๆไข่ใช้มีเด้อ มีอายุมันยืนดูเด้อ
ถูกลูกถูกพ่อใหญ่นำมาไว้
ไปดูเด้อ
ถูกพ่อใหญ่นำเด้อลูกเด้อ ถูกงามๆลูกถูกงามๆโบ้สาดงามครับ
เอาลูกอ่ะ
มัน
ค่าขนมค่าขนมติดมือ
ผูกให้น้ำ
เอาพอ
ยังไง
มาป่า
เอาไปก้อนบาทหนึง
โอ้ยอะไรกัน
โอ้ย
น้ำ
ดูภาษา
เฮ้ยพัดลมเปิดเลยที่พัดลมหายกันเลย
พัดลมพัดลม
จะกิ้งมาลูกมา
มาน้ำขิงป่าผูกให้มา
เออ
มาป่าผูกให้มา
ถูในเด้อแล้วถูในติ
คนนี้หักนี่หัก
อ่ะ
เด้อควร
กินผู้นี้ละไอ
แห้งเด้อ
กล่องเอื่อยค่ะใกล้ไก่เนาะเอื่อยทายเดนบายบ่ได้บ่เอื่อย
น้อยนึงมาสิมา
โอ้แห่งไก่เนาะ
มาให้น้อยนึงแม่นี่ผู้นี้น้อยนึง
ใจเด้อ ให้มันครบคนให้มันครบคน
กับเจาะ แต่ว่า ไปดิแม่น้ำขิงมันเขาต้องสามเกลือแล้วว่า
สามเถื่อสี่เถื่อไปอันนี้สู้กับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมกันเลย
ไปนั่งเด้อ
ไม่หรอ
ว่ากับ ที่นี่
ไม่สู้ก็บ่เห็นเลย
ไม่สู้ยังค้นเครื่องไปขึ้นเรื่อง
โอ้ เออ
ใช้ได้ที่
ไข่
ใช้ได้
ตะบ้านเด้ได้ตะบอตะบ้านนี่เด้อตะบ้านน้ำเด้อ
ทำได้
บวงนี่จะบวงโอ้ยมียังไงนี่ โอ้ยลาย
ลายสกีมา
เอาไปยากแล้ว
โอ้ยมาม่าให้มา มาม่าให้กินบัวเบิ้ลใหญ่กินต่อ
ไอ้น้อย
เด็กหน่อยกินเลย
นี่
สั่ง มีน้ำโพใหญ่เด้อ
เก่งเลย
เอ๊ หยิบออก ใช่แล้วไพ่มา
ตะบ้านตะบ้านไพ่บ่ท่านใดเค้กลูกไพ่บ่ท่านใดเค้ก
ตะบ้านมาท่านใดเด้อตะบ้าน
อันนี้ละ เมียหมอพุดเอาอันนั้นเขาพาดมาให้เด็กหน่อยโดดอะ
ได้เดี๋ยวเธอเอาเห็นโมเห็นหูสั่งบาทนี้ ให้เขาจะกินเค้กก่อน
ให้กินเค้กก่อนก็ได้บ่เอากิน
อยู่ดีไม่แห้งเด้อเป็นคน
จังหน่อยจังหน่อยให้เขากินเค้กก่อน
เด้อ เรียกไปทีมไหนเป็นไหนเขียนหนังสือ
เอ้ยขอบใจเด้อนะ
ฮัลโหลขอโทษได้ดิได้มันเกิดปรีได้นี่
เลี้ยงแม่ เก็บให้เป็น แต่ตะวันเด้
โอ้ยนางงามๆในที่เฮ้ยเจ้าของวันเกิดกันละ
มา หาผูกแขนเขา
ม่วน อยากได้หมู่ได้หลายบอกแม่
เด้อฟังความเป็นไงไปหนาไปเขาโรงเรียนเอา
เจ้าของวันเกิดกระสามนางงามนางดี ผู้นี้ก็ว่างกับบ่ไหลพี่น้องเอ้ยอีพอ
ก็ได้อะไรก็ได้
<laughs> จะกินเขากระจักไหลหรือบ่อีตนปกติเพิ่นหันเนาะน่ะได้พี่น้องเนาะ
ก็ตื่นคน
แม่นตื่นคน
น่าพูดโดย
พูด ข้างนอกกะ เอื้อยน้องหลายเติบพี่น้องเนาะ นี่โอ้เอื้อยเฟดเรากันพอดีกับพอเด้อ เนาะ หลายเติบเจ้าปีใหม่ก็มา ปีใหม่แล้วก็ไผ เอาสุกเอาน้อยบ่อยู่บ่ได้มาเนาะ แซ่บบ่วิ โอ้ย
เก่งมากเด้อ
ได้แล้ว
ขอบใจเด้อถูกขอบใจในติอ่านช้าอีกจะผูกอีกค่ะ
มีเงินใบ20 บาท10
เจ้าของวันเกิดก็ได้ม่วนแล้วมื้อนี้
ถ้าโรยได้ว่าถ้าโรยนะ
ได้ดะบ่ล่ะ สโลยสตองได้เบิดละบ่ลูกเค้ก บ่ทันได้เอาละแม่นี่เด้นี่นี่นี่บ่แม่น
ไปก็ต้อง
สเตยสตองสเตยนี่เด้เอามันครบผู้ได้บ่ทันได้เค้ก
ยายก็กินบ่นี่
เดี๋ยวแต่งผ้าขาวมาบัดนี้พี่น้องเนาะ